ให้เราเปิดมีคนมีคนมีคน ปิดละ น่าจะอยู่ข้างในน่าจะอยู่ข้างใน พร้อมเปล่า
ผมทิ้งกระเป๋าไว้ผมปักให้นี่
อ่าฮะ ไม่รู้ว่ามีตัวเฝ้าหรือเปล่านะ จะปาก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 หรืออะไรป่ะอันนี้มันบังอะบะแบบบังกำแพงก็ได้
ผมพร้อมแล้ว ผมคลานเข้าไปเรื่อยๆ
อือฮึ น่าจะมีเพื่อนนะ มันจะอันนี้เสียเวลาเดี๋ยวผมว่าเปิดแล้ววิ่งใส่เลยดีกว่ามั้ง
ผมมีแค่ เดี๋ยวรอผมใกล้ๆ คุณซองคลานมาก่อนเลย
ผมถึงแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยชิดแล้ว
รอให้มันขนให้เสร็จก่อนก็ได้คุณซอง
อือฮึ ลองเพื่อนมันนะ เปิดแล้ว ลบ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 
ผมหมด
ผมเองผมเอง
อยู่ข้างหลัง
คุณจ๊อบมันจะตายแล้ว ผมไม่ตายผมไม่ตาย
ยิงโดนผมด้วยเอา
ผมยิงมันเยอะแล้วนะไม่ตายนะ
มาคนเดียว
ไหวปะนะ เอาของทอยไปตรงอื่นก่อนก็ได้มั้งครับ เอาดึงปืนเอสวาไปเล่นก่อน เอาเอาของออกไปไกลๆก่อน ส่วนก็หมดทุกอัน เอาเอาไว้ซ่อนไว้ก่อนแล้วผมบิดหัวมันกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมคุณน้อง
ได้ได้ได้ ไปทิ้งไว้แล้วไปบิดหัวทางอื่นนะ มีคนมาตรงผมตัวนึง ชุดเต็ม อีหยาปืนก็หมดลูก
ตรง airdrop เลยปะ
ตรง airdrop ด้วย
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึง
ชุดเต็มไอ้เกาะ เกาะเนี้ย เกาะสี่ วิ่งวน มาจากบ้านนั่นแหละมันมาเติมไอ้ตัวเดิมแล้ว อย่าเพิ่งวิ่งไปตรงของนะมันวิ่งไกลจากกล่องไอ้ที่กูจะปักธงไว้เยอะอยู่ มีปืนมันจะกูจะ
โหแม่มาชุดเต็มเลยสองตัว หาทางผมอะ
นอนนิ่งๆได้ปะนิ่งๆไม่ไม่ต้องอันนี้ละ เงียบๆไปเลยรอจนกว่ามันจะไปอ่ะ อย่าอย่าอย่าไปตรงของ เงียบไปเลยเงียบไปเลย
แหมถ้าเมื่อกี้ผมมีปืนกลนะตายสอง
เหมือนกันถ้าผมมีก็เรียบร้อยเหมือนกันวิ่งผ่านไป จะได้ ไม่ได้ฟาร์มเพิ่งมา ไปยัง
ไปแล้วล่ะ มาเดินไปทางนู้น ทางทิศนะ
กลับไปทางกลับไปทางนู้นจ้ะ
ทางทางรถไฟอ่ะ
ทางที่เราวิ่งมาเหรออ๋อทางรถไฟโอเค
น่าจะเป็นบ้านบ้านนั้นแหละ
เก็บของยัง ไปหรือเปล่า
จะวิ่งทางไหนอะ
ทางเดิมเลย ก็มันมันไปอีกทางนึงอะ เราก็ไปออกขวาไปก็ได้
แป๊บนึงผมไม่ได้เอาของมาด้วย
ของตรงไหนเดี๋ยวผมไปเอาให้
ตรงตรงเดี๋ยวผมไป แต่เคลียร์หมาไปทางคุณซองแล้วนะ
ตรงกระเป๋านี้คุณจ๊อบเก็บไปยัง ตรงเนี้ย
ยังยัง
ผมเก็บให้แล้วป่ะ ตาลง
วิ่งมา มีคุณวิ่งมาเรือดำน้ำ
ได้ได้ได้ลองไป โอบหน่อยเหนื่อยทางเดิมแหละ
จะรับให้
เอาแม่ง
เหนื่อยวะ
ด้านบนหรือล่างพี่พี่จ๊อบ
ฝั่งเรือดำน้ำเลย เดี๋ยวพี่โดดมาหาเก็บว่ะ
น่าจะแอบอยู่น่าจะแอบอยู่
มาแล้ว
อีกตัว
มีตัว
มันเข้าไปได้ไงวะ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงเดี๋ยวล็อกให้พี่ซองวิ่งซ้ายได้
มันเข้าไปแล้วเหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว หน้าพี่ซอง ตายตาย เดี๋ยว
ผมก็วิ่งมากระโดดเลือดอาบเลย
บอกแล้วบ้านน่าอยู่แถวนี้ มีปืนมาด้วยนะ โอ้ advance เข้ามาใหม่นะ
ฝั่งนู้นเข้าได้ป่ะนะ
ฝั่งนู้นเข้าได้ฝั่งหลังเข้าไม่ได้เข้าได้แค่ฝั่งหน้าฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ สี่แล้วเนี่ยกู ใครตายอะ
ผมผม ผมกระโดดอ้อมหลังมาเนี่ย
ทำไมอะ อ๋อมีมีดวันนั้น เอาสักกระสุนกูจะหมดเลยสัตว์เอ้ย
มี
ไหนนะ มีคนไปดูมึงแต่ไม่ยิงด้วยเหรอ เฮ้ยกูจ๊อบ
ฮะ
ตายหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
มาแล้ว
ตาย ข่วยเอ้ยกูตกใจหมด
มากี่ตัวมากี่ตัว
ไม่รู้ไม่รู้ เอ้าหลุดเงียบเลยอะ
มันเข้าทางผม
มีตัวเหรอหรือว่าประตูเปิด
ของพี่กี่เปอร์เซ็นต์ละ
เฮ้ย ยิงผียิงผี
นี่ปืนพกนี่ปั๊มไว้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
มันเข้าทางผม
เพราะเดี๋ยวพอมันเป็น hyper มันจะ ลด
เฮ้ยมีคนตีอะไรอยู่อะ ผีตบมันผีตบมัน กูจ๊อบช่วยหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ยผมเกือบตาย
ของไอ้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เฮ้ยยิงยิงผมยิงผมกูจ๊อบยิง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 ผมจะตายแล้วสวย
ฮะ
มาสองสองตัวแต่ไม่ชื่อเดิมเหรอ
ชื่อเดิมชื่อเดิมทั้งสองเลย ไม่รู้อีกตัวตัวหนึ่งมันชื่อเดิมหรือเปล่าเพราะจำไอ้จอห์นวีดได้อะ
มาทางประตูหลังไอ้ตัวเนี้ย
นี่ถ้าเป็นเซิร์ฟนู้นไม่เห็นในเลขหน้าจุดเลยนะ ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่ไอคอนค่าคอนอะ เห็นนะ ถ้าวิ่งเฉยๆมันขึ้น สามจุดหกเลยอะ เซิร์ฟนู้นแม่งศูนย์จุดศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสี่ นอน เอฟ เค ค่าคอนขึ้นง่ายจริงเซิร์ฟนู้น ตั้ง macro ให้มันเดินอยู่ตลอดอะ ให้มันหอบแฮกๆไว้อะ
อ้าวทำไม เอ สิบหก ผมมันเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันนะ โดนผีระเบิด
เหี้ยวาร์ปชิบหายนี่ดึงจะตกสะพาน
โอ้ไขควงดำมาอีกแล้ว
มันเอามาอีกแล้วเหรอ เชี่ยนี่มันรวยวะ มาจ๊อบนี่นี่ไอ้มีดติดไปปืน
รถหาง่ายไหมเซิร์ฟนี้ ผมจะวิ่งไปดูรถดรอป
ไม่น่ามั้ง
จะลองวิ่งมาดูก่อนผมอยู่ใกล้จุดดับรถอ่ะ
ซื้อเอาก็ได้มันพันแปดเองพกทองพันหนึ่งขายอะ
ตรงนี้ตรงนี้เอสวาตรงนี้
อ๋อเงินในเกมเหรอ
อ่ะลอง
ใช่
แม็กไขควงนี่
โหโหไอดวานมาอีกแล้วไม่จำเหรอ
นี่นี่
โหโหน้ำมันอะไรเยอะแยะวันนี้
เอามาให้
สองรอบแล้ว
เหล็กไปไหนหมดแล้ววะ
เห็นแล้ว
อยู่ทางไหน
อยู่บนโดมหน้าหน้าทางออกเราเลย
อ่าตามมา
โดนที่เราอยู่เมื่อกี้ตอนแรกอะพี่
โอ้โหกูยิงโดนไปสิบนัดไม่ตายเกาะสี่อัพแน่เลยกูว่า ทั้ง เอ เค ทั้งปืนนี้
มันอยู่กี่
โดมโดมกลางโดมกลางหน้าหน้าประตูทางออกโดมกลาง
ใครยิงอยู่ข้างล่างอ่ะ
ผมยิงผมยิง
เพื่อนเพื่อน
โดมกลางโดมกลาง
ตรงกลางไหนวะ
ตายตายตายคิมิโนโตะเฮ้ยคิ คิโคโตะ
โอ้ยชื่อแม่ง
ไอ้เหี้ยกูยิงยี่สิบนัดอ่ะมันนอนนิ่งๆอ่ะไม่ตาย โอ้ หลังยิงเขาใครยิง
ผมไม่รู้เนี่ยหลอนไปหมดละ
อันนี้ใครยิงอ่ะ
ไอ้นั้นไอ้นั้นใส่ตะโขบ S เอส วี ดี อยู่นะ เอส วา อ่ะ
เออเอามาพอนะ
ฮะใครยิงมึงเนี่ย
thank you
ใครยิง
ใครใครยิงใครยิง
ไม่ใช่
มันออกมาใหม่นั่นไง
ไม่ใช่พวกผม
ปืนพกนะเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เมื่อ เมื่อกี้ผมยิง
ปืนพกไอ้ดังรอบแรกอ่ะคือคือที่เรายิง
ใช่อุดเสียงวะ อุดเสียงวะ
ใช่ใช่
อ๋องั้นก็ตีเราแหละ คุณจ๊อบใช้ปืนอะไรอ่ะ
เอเค
เนี่ยผมสิบลูกอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนนะ อย่าอย่าอย่าผมว่ามันล็อกง่าย มันรู้ว่าเรายิงจากตรงนี้ ขี้โคตรไม่แรงเลยเกาะสี่มันจะอัพอัพขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เซิร์ฟมันนี่เปล่าเขาปรับ damage ให้ปืนมันลงว่า
ไม่ไม่ไม่ มันมันก็เดินเออกูอันนี้กูก็ไม่รู้
เพราะว่ามันมีเซิร์ฟมันที่กูเล่นกับเพื่อนไอเมียเขาปรับ damage ปืนมันลงเพื่อเพื่อให้มันมันมีโอกาสได้สวนกัน
อืม รีเฟกวะ
อืม
รีเฟกรีเฟกเอ้า
ไม่เชิง
ว่าไงเพื่อน
ก็มีโอกาสให้สวนไงเหมือนเอเปกไง
เออมึงเล่นไปก่อนก็ได้กูกันบ้านให้ไอซองเขาอยู่
โอเค
แต่คุณชอบไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบน
เนี่ยมันอยู่โดมนี่แล้วมันออกันอยู่นี่แหละมันดึงปืนไว้ให้เพื่อนอยู่ในนี้เชื่อผมดิ
ผมวิ่งออกทางเรือดำน้ำ ได้ปะ อ๋อเยี่ยไม่มีล็อกนี่หว่า
มาครบอ่ะ
อ๋อทำไมประตูนี้ไม่มีล็อกวะ ชิบหายอะ ไปหาล็อกก่อน
ศพมันตายด้านล่างอะครบผมหรือปะ
โดนตรงไหนไอซอง
โดมกลางโดมกลาง
เมื่อไหร่เขาจะปรับให้มันวิ่งขึ้นเขาแล้วมันวิ่งได้ทีวะ
จอบครบผมนะ ถ้าถ้ามีตัววิ่งมาบอกผมด้วย บาเลตกูขอคืนแล้วกันไอ้สัตว์
ตรงกลางใช่ไหมพี่
ได้บาเลตกูคืนแล้วไอ้เหี้ย มาได้ทุกตัวแล้วตอนนี้ จะให้
ใช่ใช่สนามยิงปืนพี่
เห็นละ หายไปแล้ว
มันวิ่งเหรอ
เอ้า
ตัวผู้ชายตัวดำอ่ะ
แม็ก เอส วี ดี ผมหายเฉย
นั่นน่ะ
มันยังอยู่
ซ้ายซ้าย
เอาตรงข้างๆข้างๆเลย ข้างๆไอ้เนี่ยข้างๆสนามไอ้ที่ผมเคยโดนยิงอ่ะ ข้างซ้ายนะ
ใช่พี่แป๊บนึง
มันโผล่พุ่มมาอยู่
พุ่มใหญ่เหรอ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึง
เจ็บ
ซ้ายหน้าผมนี่ใช่ไหม
อ่าซ้าย
หน้าผมตัวนึง
ลูกหมดแล้ว
บอกแล้วพี่ช่วยไม่ได้แล้วเหนื่อย
ตายตายมันตายมันตายแล้ว
ตายแล้ว ตายตาย
สวยสวย เฮ้ยทำไมผมมันยิงเบาจังวะ แล้วคุณจ๊อบยิงไม่กี่ลูกมันตายแล้ว
ใส่กระสุนอะไรวะ กระสุนไม้
ไอ้เหี้ย ได้ปืนกูคืนแล้ว เอามาสองกระบอกด้วยเอาเข้าบ้านไป
เฮ้ย
คุณจ๊อบบิดเหรอ
อ่าใช่ครับ
ตกใจหมด ยิงตี้มันบวกแต่มีตัวบวกเยอะๆเลยอะ ไอ้เอเอเมื่อกี้ผมยิงบวกเจ็ดสิบอะ พี่
ข้างหน้าพุ่มที่วิ่งผ่านเมื่อกี้พี่
เหนื่อยเหนื่อยแป๊บ
มันนอนอยู่ตรงแถว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนผมตรงชื่อผม
ตรงกูจ๊อบเหรอ เห็นอะไรละ
ๆเห็นแล้วกระโดดอยู่พี่
ยิงหน่อยได้ปะพี่เหนื่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงมัน
ไอ้ตรงบันไดวนนี้ยังมีระเบิดวางอยู่ปะ
ว้ามมาก
พี่มาเลยตัวป่า
พี่พี่ไปเลยพี่
โอเคพี่
มีมีดมันมีมีด
แป๊บนึงพี่
ยับล่อมาทางผมอะ
นี่เรามาหาพี่ละ
วิ่งมาพี่ ไหนวะ
น่ะทางนั้นแหละ
โอเคพี่
มันโดนผีไล่วะ
ไหนตัว
ปล่อยปล่อยมันโดนผีตบตาย
ยิงเลย
อืม
เรายิงมาข้าง
ไหนมันอยู่ไหน เหนื่อยด้วยเนี่ยผมเหนื่อยด้วย
ชื่อนี่
มึง stream อยู่ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ stream ไหนฟังคุณเจ้าป่ะ
ไอ้บันไดวนตรงนี้ยังมีระเบิดวางอยู่ปะ
มีมี
ใครฟันผีได้อยู่อะ
ผีไล่อยู่
ใครนอนใครนอน
กูนอนเฉยๆกูนอนถือบาเลต
เอาเอาเอเคไปเล่นพี่ เออ
ตี้อันนี้ตี้เราใช่ไหม
โอ้ยกระสุนหมดแล้วพี่
กูนอนถือบาเลตมึงอะอยู่ไหน
เอา เอ็ม พี ไฟว์ ผมไหม
ใครใครตัวส้ม
เอาอะไรก็ได้ผมผมผม
นี่เนี่ย
อ๋อ เห็นละ
ใส่เสื้อพี่ มีกระสุนแม็กอะ ผมได้มาจากศพมา ตัวในอุโมงค์
ถอยแล้วเหรอ สัตว์
ผมออกทางอุโมงค์เรือดำน้ำนะ เนี่ยล่างคุณไนท์เนี่ย
ข้างหน้าเคลียร์ออกออกได้ โอ้ไม่ได้เอาจุดเก็บเสียงมาด้วย
ไอตัวที่กูจ๊อบยิงมันมันมันเกาะเวลอะไร
เกาะเวลสีด
เกาะเวลสี่
เกาะเวลสีดำ <laughs> โอ้ยเป็นไงเวลไรวะน่ะ
ำเกาะไอ้ยเกาะเวลสี่ ซองช่วยเก็บของตรงนี้หน่อย
เก็บอยู่ตรงนี้ผมก็เยอะเหมือนกัน ไหน
เกาะเกาะใส่เกาะ เกาะนะ
เกาะสี่ เราเก็บปืนอันนี้แล้ว พก หรือว่าเตรียมแล้ว เนี่ยปืนพก ไป กลับเลยเด้อระวังโดนตุ๋ยเด้อ
กูดิสบนเคนนี่มันจะตกว่าถ้ามันกูเข้ามานะ
ไม่ตกไม่ตกต้องยืนต้องยืนดิส
เนี่ยฝังของวะเนี่ย ด้วย
ตรงนี้อีกสองกระบอก เราได้คืนกลับกี่กระบอก ผมได้สาม ไอ้แม็ก เอส วี ดี พี ป่ะเนี่ย
เหมือนมันเป็นบ้านโบสถ์เลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือนชุดส้มอ่ะ
บ้านโบเลยโลเลเวลอะไร
เวลหนึ่ง
น่าจะใช่แหละมั้ง
โอ้ ถ้าบ้านโบสถ์แล้วต้องไอ้นี่นี่ผ้าคลุมหัวสีดำ บ้า
ของคนละโซน
ผ้าพันคอสีขาว
อะไร
เอามาเก็บตรงนี้เต็มเลย
เกี่ยวอะไร
บ้านโบสถ์ไง แม่ชีไงแก๊งแม่ชีอ่ะ